สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria มาแจ้งเตือนเพื่อนๆได้รับทราบล่วงหน้ากันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งต้องบอกว่าในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับมีการอัปเดตแผนที่ใหม่รวมไปถึงตัวละครใหม่นะครับที่น่าสนใจมากๆเลยซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงมาดูกันทีละส่วนเลยนะครับเพื่อนๆว่าในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดแล้วก็หัวข้ออะไรบ้างนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาให้เราได้เล่นกันนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยแล้วก็ฝากร้านไว้สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจ Creature สายพันธุ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Creature ตามอีเวนต์ต่างๆหรือว่ากิจกรรมต่างๆรวมไปถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมและก็โทเค็นที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆสามารถเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนี่ยเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นะครับทางเราเนี่ยมี Creature มากกว่า 200 สายพันธุ์นะครับแล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมและโทเค็นต่างๆนะครับที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยดังนั้นนะครับหากว่าใครสนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ทำการสั่งซื้อจากเพจของเราได้เลยนะครับยังไงฝากร้านเอาไว้สักนิดหนึ่งโอเคฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะครับไปดูรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria กันเลยดีกว่าครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria มาแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในการอัปเดตของทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยก็จะทำการอัปเดตนะครับในทุกๆวันเสาร์นะครับซึ่งเวลาในการอัปเดตเนี่ยก็จะอยู่ช่วงเวลาประมาณตี 5ถึง7โมงเช้าประมาณนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เนี่ยครับเพื่อนๆมีแผนที่ใหม่นะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับรวมไปถึงเจ้าตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลยซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันทีละหัวข้อเลยละกันนะครับเริ่มจากหัวข้อแรกก่อนเลยละกันโดยหัวข้อแรกที่เราจะมาพูดถึงนะครับเป็นเกี่ยวกับแผนที่นะครับหรือว่าภูมิภาคใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในเกม Creature of Sonaria ในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งผลพวงเนี่ยนะครับมันเนื่องมาจากอุกกาบาตขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆที่มันได้ตกลงสู่โซนาเรียเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยทำให้ในโซนาเรียเนี่ยนะครับมีการแยกตัวของแผ่นดินเกิดขึ้นซึ่งภูมิภาคหรือว่าเจ้าตัวเกาะใหม่อันนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Shadow Isle นะครับหรือว่าเกาะแห่งเงานั่นเองนะครับซึ่งเจ้าเกาะแห่งเงาอันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากผลกระทบของอุกกาบาตนะครับที่พุ่งชนโซนาเรียนะครับทำให้ภูมิภาคหรือว่าแผ่นดินของโซนาเรียเนี่ยมันแยกตัวออกมานะครับแล้วก็กำเนิดเป็นเจ้าตัว Shadow Isle ตรงนี้ซึ่งไม่เพียงแม้แต่เกิดขึ้นมาเป็นเกาะหรือว่าแผนที่ใหม่นะครับเพื่อนๆยังมี Artifact ใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมาพร้อมกับเจ้าตัว Shadow Isle อันนี้อีกด้วยนะครับซึ่ง Artifact ที่จะเกิดขึ้นมาพร้อมกับเจ้าตัว Shadow Isle อันนี้เนี่ยนะครับจะเป็น Artifact ที่มีชื่อว่า Blind Artifact นะครับแล้วก็ Shadow Artifact นะครับซึ่ง Artifact ทั้ง 2 ชนิดนี้เนี่ยจะสามารถใช้ในการลดราคานะครับของ Creature ที่อยู่ในหมวดของ Shadow Artifact ได้นั่นเองนะครับและก็แน่นอนว่าเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็น Creature นะครับตัวแรกของ Artifact ในรูปแบบใหม่เลย ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับไปพูดกันตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนแรกนะครับก็เป็นในส่วนของพื้นที่ใหม่ที่มีชื่อว่า Shadow Isle หรือว่าเกาะแห่งเงานะครับที่เป็นเกาะเกิดขึ้นมาจากการพุ่งชนของอุกกาบาตขนาดยักษ์นะครับที่พุ่งลงมาแห่งโซนาเรียนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัว Shadow Isle ตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเราสามารถเดินทางไปได้โดยการเข้าไปที่ Shadow Portal นะครับซึ่งเจ้าตัว Shadow Portal หรือว่าประตูมิติตัวนี้เนี่ยมันจะทำการสุ่มเกิดในรอบๆโซนาเรีย ซึ่งเราเนี่ยนะครับต้องสังเกตให้ดีๆนะครับหรือว่าไม่แน่เนี่ยเราอาจจะดูจากแผนที่ก็ได้นะครับมันก็น่าจะมีสัญลักษณ์ของเจ้าตัว Shadow Portal หรือว่าประตูเงาตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาด้วย ซึ่งวิธีการที่เราจะไปที่เจ้าตัว Shadow Isle เนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่ประตูเงานะครับแล้วก็ทำการวาร์ปไปที่ Shadow Isle นะครับหรือว่าเกาะแห่งเงาได้เลยนะครับส่วน Artifact ใหม่ทั้ง 2 ชนิดอย่าง Bright Artifact แล้วก็ Shadow Artifact เนี่ยเราสามารถได้รับได้นะครับจากการนำเนื้อนะครับไปสังเวยให้กับศาลเจ้านั่นเองเหมือนกับ Warden Artifact เลยนะครับส่วน Shadow Artifact เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้รับนะครับจากการกำจัด Creature ตัวอื่นนะครับที่อยู่ในบริเวณ Shadow Isle นะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการในการได้รับเจ้าตัว Bright Artifact แล้วก็ Shadow Artifact นะครับก็เป็น Artifact ที่สาย PVP หรือว่าสายต่อสู้เนี่ยน่าจะชื่นชอบกันเป็นอย่างดีนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้แล้วกัน เราไปดูกันที่ส่วนที่ 2 กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งในส่วนที่ 2 ที่เราจะมาพูดถึงกันก็เป็นในส่วนของ Mutation แบบใหม่นะครับซึ่งMutation ตัวนี้เนี่ยเป็น Monthly Mutation หรือว่าการกลายพันธุ์ประจำเดือน ซึ่งเจ้าตัว Mutation อันใหม่นี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Amethyst นะครับซึ่ง Amethyst Mutation เนี่ยเป็น Mutation รายเดือนนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถได้รับได้นะครับหลังจากที่ทางเกมได้ทำการอัปเดตเลย ซึ่งเจ้าตัว Amethyst Mutation ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ Creature ของเราเนี่ยนะครับเป็นลักษณะสีม่วงๆอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนกับแร่อะไรสักอย่างค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับใครที่เป็นสายสะสมค่า Mutation เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับไปปั๊มหรือว่าไป train Creature ของเราเนี่ยนะครับให้เป็น Amethyst Mutation กันได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นส่วนที่2แล้วกันที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับส่วนที่3นะครับเป็นในส่วนของการรีเมคหรือว่า redesign Creature นะครับตัวเก่าแก่มากๆนะครับของทาง Creature of Sonaria ซึ่งเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น Creature ตัวแรกๆนะครับของตู้ Limited Gacha หรือว่าตู้กาชาปองตู้นี้เลยก็ว่าได้นะครับโดยเจ้า Creature ที่จะได้รับการรีเมคหรือว่า redesign ในสัปดาห์นี้นะครับได้แก่เจ้า Diocline นะครับ Diocline เนี่ยเป็น Creature นะครับตัวแรกๆของตู้ Limited Gacha เลย แล้วก็เป็น Creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยที่ค่อนข้างโบราณนะครับและยังไม่พอนะครับเจ้า Diocline เนี่ยยังเป็น Creature ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยได้รับความนิยมในการหยิบมาเล่นค่อนข้างที่จะเป็นอันดับต้นๆของเกม Creature of Sonaria เลย ซึ่งหลังๆเนี่ยนะครับกระแสของเจ้า Diocline มันก็ค่อนข้างที่จะจางหายไป เพราะว่าก็มี Creature ตัวใหม่ๆเนี่ยที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาเเรื่อยๆใช่ไหมทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เลยเห็นว่าโอเคนะครับเจ้าเดียวคลายมันก็มีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างเก่าแก่และกระแสของมันเนี่ยก็หายไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เลยหยิบเจ้าเดียวคลายเนี่ยกลับมารีเมคหรือว่า redesign อีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้รูปร่างหน้าตาของเจ้าเดียวคลายเนี่ยมันดูร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยทางผู้พัฒนานะครับเขาทำให้หน้าตาของเจ้าเดียวคลายเนี่ยมันดูเป็นไดโนเสาร์มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้รูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยดูน่าเกรงขามแล้วก็ดูดุร้ายมากยิ่งขึ้นซึ่งเจ้าเดียวคลายเนี่ยนะครับจะถูกจัดได้ว่าเป็น creature ที่อยู่ใน tier 2นะครับประเภท proto carnivore หรือว่าสายกินเนื้อไม่จำเป็นที่จะต้องกินน้ำนะครับแล้วก็จะเป็น creature สาย terrestrial ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเขามุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงค่า status แล้วก็ความสามารถต่างๆของเจ้าเดีโอคลายเป็นหลักนะครับทำให้เจ้าเดีโอคลายเนี่ยดูน่าหยิบมาเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเดีโอคลายที่จะได้รับการรีเมคหรือว่า redesign ในสัปดาห์นี้ และในส่วนสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นในส่วนของ creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับและเจ้า creature ตัวนี้ก็ยังจัดได้ว่าเป็น creature ตัวใหม่ของ Artifact รูปแบบใหม่อีกด้วยนะครับซึ่งเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยเป็น creature ของ Shadow Artifact นั่นเองนะครับโดยวิธีการในการได้รับเจ้า creature ตัวนี้เราก็สามารถรับมันได้จากร้านค้า Artifact เลยนะครับแล้วก็สามารถใช้ Shadow Artifact แล้วก็ Bright Artifact เนี่ยในการลดราคาของเจ้า creature ตัวนี้ได้อีกด้วยนะครับซึ่งชื่อของมันมีชื่อว่า Khilutatra นะครับ Khilutatra เนี่ยเป็น creature ตัวแรกนะครับแล้วก็เป็น creature ตัวใหม่ของ Shadow Artifact เลยนะครับซึ่งวิธีการในการได้รับเจ้า Khilutatra เนี่ยเราก็สามารถซื้อมันได้จากร้านค้า Artifact เลยนะครับในหมวดของ Shadow Artifact ซึ่งเราก็สามารถใช้ Bright Artifact แล้วก็ Shadow Artifact ในการลดราคาของเจ้า Khilutatra ตรงนี้ได้นะครับซึ่งเจ้า Khilutatra เนี่ยก็จะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาดมากๆเลยนะครับซึ่งรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นแมงมุมก็ไม่ใช่แมงมุม 100% นะครับเอาเป็นว่าเจ้า Khilutatra เนี่ยมันเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ละกันนะครับเพราะว่าเจ้า Khilutatra เนี่ยมันลงมาพร้อมกับอุกกาบาตที่ได้พุ่งลงมายังโซนาเรียนะครับเพื่อนๆทำให้เจ้า Khilutatra เนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาดนะครับเพราะว่าเจ้า Khilutatra เนี่ยมันมาจากนอกโซนาเรียนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Khilutatra เนี่ยมันจะเป็น creature ที่อยู่ใน tier 3นะครับแล้วก็เป็นสาย carnivore หรือว่าสายกินเนื้อนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น creature type terrestrial หรือว่า creature ประเภทพื้นดิน ซึ่งเจ้า Khilutatra เนี่ยมันจะเป็น creature ที่มีความสามารถส่วนใหญ่เนี่ยที่จะเน้นไปที่การโจมตีเพื่อสร้างเชื้อโรคหรือว่าแพร่เชื้อโรคเป็นหลักนะครับแล้วก็จะเป็น creature ที่สามารถไต่กำแพงนะครับหรือว่ามีความสามารถ climber นั่นเอง ส่วนความสามารถอื่นๆของเจ้า Khilutatra เนี่ยก็จะเป็น creature ที่มีความสามารถในการกินซากเนื้อซากสัตว์นะครับแล้วก็มีความสามารถในการส่งผลกระทบแก่การมองเห็นของ creature บริเวณรอบๆตัวของมันได้อีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับแล้วก็ยังมีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างเท่อีกด้วยนะแต่ว่าเสียดายมันเป็น creature ที่อยู่ใน tier 3เท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนแรกที่ concept ของมันออกมาเนี่ยผมก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าขนาดตัวของมันเนี่ยนะครับจะใหญ่โตแค่ไหน เพราะว่าดูจากรูป concept art แล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าขนาดตัวของมันอาจจะใหญ่โตก็ได้นะครับแต่ว่าก็ผิดคาดเลยเพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเจ้า Khilutatra เนี่ยจะจัดได้ว่าเป็น creature ที่อยู่ใน tier 3หรือว่า ระดับ medium เท่านั้นนะครับดังนั้นนะครับใครที่ชื่นชอบ Creature สไตล์เจ้า Khilutatra เนี่ยก็สามารถนะครับเตรียมของเตรียมโทเค็นเตรียมเห็ดกันเอาไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าในวันเสาร์นี้เนี่ยเราก็จะสามารถแลกซื้อเจ้า Khilutatra กันได้แล้วนะแต่ว่าก็อาจจะมีข้อแม้ก็คือเราอาจจะต้องไปเก็บเจ้าตัวโทเค็นไม่สิตัว Shadow Artifact แล้วก็ Bright Artifact นะครับที่เกาะใหม่ที่มีชื่อว่า Shadow Isle กันนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเงื่อนไขเนี่ยก็ตามที่ผมบอกไปเลยนะเงื่อนไขในการได้รับ Bright Artifact เนี่ยก็คือการนำเนื้อเนี่ยไปสังเวยนะครับส่วน Shadow Artifact เนี่ยก็จะได้รับนะครับจากการกำจัด Creature ตัวอื่นๆนะที่อาศัยอยู่ใน Shadow Isle นั่นเองนะครับดูแล้วเนี่ยเจ้าตัวเกาะใหม่ที่มีชื่อว่า Shadow Isle เนี่ยน่าจะเป็นสมรภูมิรบที่แท้จริงเลยนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่แบบอันตรายสุดๆเลยนะครับใครที่ชื่นชอบเนี่ยผมคิดว่าในวันเสาร์นี้หลังจากที่ทางเกมทำการอัปเดตเนี่ยเราน่าจะได้สนุกกันอย่างแน่นอน แล้วก็เจ้าตัว Shadow Isle เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่กิจกรรมนะครับเพื่อนๆมันจะเป็นพื้นที่ที่จะอยู่ในโซนาเรียแบบถาวรนะครับเพื่อนๆก็ต่อไปนี้เนี่ยเราน่าจะมีสมรภูมิรบรูปแบบใหม่กัน ให้ได้เล่นกันแล้วนะครับรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวในวันเสาร์นี้เนี่ยเราจะมาดูกันอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆว่าเจ้าตัว Shadow Isle เนี่ยมันจะน่าสนใจแค่ไหนและข้อมูลหรือว่ารายละเอียดต่างๆของเจ้า Creature ตัวใหม่อย่างเจ้า Khilutatra เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันจะแข็งแกร่งนะครับหรือว่ามีความน่าสนใจแค่ไหนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็ยังไม่ได้กดกระดิ่งช่องผมไว้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมไปถึงคลิปรีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่อย่างเจ้า Khilutatra นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria เดี๋ยวในวันเสาร์หรือว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับการรีวิวเจ้า Khilutatra หรือว่าเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ